ขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่ได้รับรหัสว่า ที เอ็น สองพันสี่สิบเอ็ด เจ ยู เอ็น หรือพลังทำลายล้างทลายทุกสิ่ง ชื่อนี้สะท้อนถึงจุดประสงค์หลักคือการสร้างขีปนาวุธที่มีแรงถีบสูงพิสัยยิงไกล และพลังทำลายล้างเหนือกว่าใครในภูมิภาคจุดประสงค์เชิงยุทธศาสตร์คือการป้องปรามภัยคุกคามทุกรูปแบบตั้งแต่การรุกรานโดยตรงไปจนถึงการแทรกแซงผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ สมรรถนะระดับผู้นำภูมิภาค ที เอ็น สองพันสี่สิบเอ็ด Juggernaut ถูกออกแบบมาให้มีขีดความสามารถที่ครอบคลุมทุกมิติของสงครามยุคใหม่ พิสัยยิง สูงสุด สามพัน กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ยุทธศาสตร์ทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เอเชียใต้ และบางส่วนของเอเชียตะวันออก ความเร็ว บินด้วยความเร็วไฮเพอร์โซนิกมัคแปดสิบช่วยลดระยะเวลาการตอบโต้ของศัตรู หัวรบ รองรับน้ำหนักได้สูงสุด หนึ่งจุดแปด ตันทั้งหัวรบแรงระเบิดสูงหัวรบเจาะเกราะขั้นสูง และหัวรบ อี เอ็ม พี สำหรับทำลายระบบอิเล็กทรอนิกส์ ความแม่นยำ ระบบนำวิถีเซฟต่ำกว่า สาม เมตรผสาน จี เอ็น เอส อินส์และกล้องอินฟราเรดเพื่อการล็อกเป้าหมายขั้นสูง การยิงพร้อมกัน รองรับการยิง salvo mode ยิงทีเดียวสี่ลูกเพื่อสลายระบบป้องกันศัตรู ระบบนำวิถีอัจฉริยะและ เอ ไอ ป้องกันการแทรกแซง หัวใจสำคัญของ ที เอ็น สองพันสี่สิบเอ็ด คือระบบนำวิถีอัจฉริยะที่ใช้ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ วิเคราะห์สภาพสนามรบแบบเรียลไทม์เชื่อมต่อกับดาวเทียมนำทางจีน รัสเซีย เบโด โกลนัส และระบบตรวจจับแรงเฉื่อยเมื่อมีการโจมตีด้วยคลื่นรบกวนหรือ จี พี เอส แจม เอ ไอ จะสลับไปใช้เซ็นเซอร์ตรวจจับภาพอินฟราเรดและแรงโน้มถ่วงที่ฝังอยู่ในหัวรบช่วยให้ตัวจรวดไม่หลุดจากเส้นทาง นอกจากนี้ยังมีระบบ Cyber Shield ป้องกันการโจมตีจากไซเบอร์ช่วยให้การควบคุมและส่งคำสั่งไม่ถูกดักจับหรือบิดเบือน การผลิตในประเทศ อุตสาหกรรมป้องกันยุคใหม่ ที เอ็น สองพันสี่สิบเอ็ด Juggernaut ไม่ได้เป็นเพียงต้นแบบแต่คือผลิตภัณฑ์ Made in Thailand เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โรงงานประกอบตั้งอยู่ในเขตระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก อี อี ซี ร่วมกับโรงงานซีเมนต์และโลหกรรมระดับสากลชิ้นส่วนหลักได้แก่ หนึ่ง เทคโนโลยีเชื้อเพลิงแข็งขั้นสูงพัฒนาโดยสถาบันด้านพลังงาน สอง ระบบอิเล็กทรอนิกส์นำทางผลิตโดยบริษัทไทยด้าน เอ ไอ และอิเล็กทรอนิกส์ สาม วัสดุโครงสร้างซูเปอร์อัลลอยทนความร้อนและแรงดันสูง การผลิตในประเทศช่วยลดต้นทุนทำให้ไทยมีโอกาสส่งออกในอนาคตและสร้างงานด้านเทคโนโลยีขั้นสูงให้กับเยาวชนไทย การทดสอบภาคสนาม ยืนยันศักยภาพ ในช่วงต้นปี สองพันสี่สิบเอ็ด มีกองทัพบกไทยจัดทดสอบยิง ที เอ็น สองพันสี่สิบเอ็ด จากฐานยิงเคลื่อนที่ในภาคใต้สู่เป้าหมายจำลองกลางทะเลอันดามันระยะ สองพันแปดร้อย กิโลเมตร ผลทดสอบเป็นที่น่าพอใจ ทะลุเป้าหมายด้วยความแม่นยำสูง เบี่ยงเบนไม่เกิน สาม เมตร หลีกหลีกระบบต่อต้านขีปนาวุธจำลองได้ถึง บันทึกข้อมูลสนามรบส่งกลับศูนย์ควบคุมเรียลไทม์ ผลลัพธ์ดังกล่าวสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริหารกลาโหมและพันธมิตรในอาเซียน มิติทางยุทธศาสตร์และการป้องปราม การมี ที เอ็น สองพันสี่สิบเอ็ด Juggernaut ในคลังยุทโธปกรณ์ช่วยเสริมสร้างกลยุทธ์สันติภาพผ่านพลังป้องปรามของไทยประเทศใดก็ตามที่คิดจะใช้กำลังกับไทยจะต้องคำนึงถึงความฝืดเคืองในการถูกโจมตีเชิงยุทธศาสตร์จากระยะไกล ขีปนาวุธรุ่นนี้ยังช่วยให้ไทยมีเสียงหนักในการเจรจาความร่วมมือด้านความมั่นคงกับประเทศมหาอำนาจเช่นสหรัฐญี่ปุ่นและออสเตรเลีย ทิศทางในอนาคต ต่อยอดสู่ขีปนาวุธข้ามทวีป แม้ ที เอ็น สองพันสี่สิบเอ็ด จะเป็นพิสัยกลางถึงไกล แต่ทีมพัฒนายืนยันว่ามีแผนต่อยอดสู่ ที เอ็น สองพันสี่สิบห้า Overlord ขีปนาวุธข้ามทวีป พี ซี บี เอ็ม ระยะ แปดพัน กิโลเมตร พร้อมระบบเมื่อหัวรบแยกหลายลูกเพื่อยกระดับการป้องปรามอีกขั้น โครงการต่อไปยังครอบคลุมการวิจัยเชื้อเพลิงไฮโดรเจนเหลวอากาศยานไร้คนขับรวมกับ จี เอ็น เอส นำวิถีและระบบสื่อสารคลื่นมิลลิเมตร สรุป ขีปนาวุธไทยสู่สากล ที เอ็น สองพันสี่สิบเอ็ด Juggernaut ไม่เพียงแค่เป็นขีปนาวุธหนักที่แรงที่สุดในเอเชียแต่ยังเป็นใบเบิกทางให้ไทยก้าวสู่การเป็นผู้พัฒนาเทคโนโลยียุทโธปกรณ์ขั้นสูงอย่างเต็มตัว โครงการนี้สะท้อนถึงความกล้าองค์ความรู้และความร่วมมือระหว่างภาครัฐภาควิชาการและภาคอุตสาหกรรมไทย เมื่อโลกเผชิญกับความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์ไทยได้พิสูจน์ว่าพร้อมปกป้องอธิปไตยด้วยนวัตกรรมสร้างเสถียรภาพผ่านการป้องปรามและยืนหยัดในเวทีระหว่างประเทศอย่างเข้มแข็ง หากคุณสนใจความเคลื่อนไหวด้านเทคโนโลยีอาวุธและยุทธศาสตร์อย่าลืมกดติดตามช่องพร้อมเปิดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกความก้าวหน้าจากแนวหน้าแห่งอำนาจป้องกันประเทศไทย